ครบรอบ สิบเก้า ปี ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาเปิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านนวัตกรรมฮาลาล ถ่ายทอดความรู้จากรั้วมหาวิทยาลัยสู่ชุมชน เพื่อร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นสิ่งสำคัญที่จะเข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและยกระดับความสามารถในการแข่งขันของผู้ผลิตได้อย่างยั่งยืน ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้นำในด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาล พัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งสร้างผลงานที่มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับสู่สังคม มีนโยบายที่จะขยายขอบเขตสู่การบริการภาคชุมชนและงานด้านพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างนวัตกรรมและสร้างธุรกิจฐานรากในชุมชน จึงได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านนวัตกรรมฮาลาล หวังนำองค์ความรู้จากรั้วมหาวิทยาลัยสู่ชุมชน ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยอย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านนวัตกรรมฮาลาล เป็นการร่วมมือระหว่างศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมด้วยมูลนิธิมูฮัมมัดดิยะห์ซึ่งมีนโยบายร่วมกันที่จะสร้างศูนย์เรียนรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้จากรั้วมหาวิทยาลัยสู่ภาคชุมชน เป็นการต่อยอดภาคทฤษฎีสู่ภาคปฏิบัติ เน้นพัฒนาธุรกิจฮาลาลเพื่อเป็นโอกาสในการขยายตลาดของประเทศไทย และเพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้ประกอบการ รวมถึงเป็นศูนย์ฝึกในการพัฒนานวัตกรรมฮาลาลในด้านต่างๆ อาทิ การพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัตถุดิบการเกษตรงานพัฒนาผลิตภัณฑ์คอสเมติก เป็นต้น อีกทั้งยังเป็นส่วนช่วยในการให้ความรู้กับประชาชนสู่ชุมชนในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หลังการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า และยังเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ดำเนินต่อไปอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย นอกจากนี้ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้านนวัตกรรมฮาลาลยังมีแผนงานที่ร่วมกับมูลนิธิมูฮัมมัดดิยะห์เพื่อทำโรงเรียนสอนคิดให้กับเยาวชนในชุมชน เพื่อสร้างรากฐานกระบวนการการคิดที่เป็นระบบ การสอนให้เกิดการตั้งคำถามเพื่อสร้างคนคุณภาพสู่สังคมต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ พื้นที่ที่เราอยู่กันเนี่ยนะครับเราเรียกกันว่าศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านนวัตกรรมฮาลาลของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับร่วมกับทางมูลนิธิมูฮัมหมัดดียะห์ นะฮะตั้งอยู่ที่เลขที่ แปดสิบแปดทับแปด ถึง แปดสิบเก้า นะครับนะฮะ ตำบลชุมพลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ถนนด้านหน้าเนี่ยนะซึ่งเราอยู่ติดถนนเลยนะครับก็เป็นถนนเรียกว่าถนนเลียบคลองสิบห้าฝั่งตะวันออกนะฮะคลองสิบห้าเนี่ยนะครับจะเป็นคลองยาวนะฮะ นับจากถนนรังสิตนะฮะรังสิตนครนายกนะครับไปจนกระทั่งถึงถนนลำลูกกานะยาวประมาณสิบสี่กิโลเมตรเราอยู่ตรงช่วงของถนนลำลูกกานะครับออยู่ใกล้พื้นที่ของหนองจอกนะครับแล้วก็ทาง ปทุมธานีแล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่โอบล้อมนะฮะคลองต่อคลองเนี่ยเป็นคนละจังหวัดนะครับพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยนะครับเราใช้ เป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนด้านนวัตกรรมฮาลาลเป็นศูนย์พัฒนาเรื่องของนวัตกรรม นะฮะของนักวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล นะฮะซึ่งจะนำเอา นวัตกรรมเนี่ยนะครับนะยกตัวอย่างเช่น นวัตกรรมทางการเกษตรพื้นที่สี่ไร่หนึ่งงานนะครับแล้วเรามีพื้นที่อีกสามไร่ซึ่งได้รับการบริจาคมาจากชาวบ้าน นะครับตรงนี้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดไร่หนึ่งงานนี่นะครับนะเราก็จะใช้เป็น ศูนย์ นะ พัฒนาทางด้านผลผลิตทางการเกษตรและก็ศูนย์พัฒนานวัตกรรม ทางการเกษตรนะครับโดยนักวิทยาศาสตร์ของเรานะครับมีเรื่องของงานทางด้าน plant based product นะฮะก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์จากพืชนะครับแล้วก็มีเรื่องของ ผลิตภัณฑ์กลิ่นและรสชาติเราเรียกกันว่า Molecular Sensory Science Laboratory นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะทำงานร่วมกับทางห้องปฏิบัติการของเราที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับงานที่ที่เราจะทำเนี่ยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของศูนย์เรียนรู้ซึ่งเราจะทำโรงเรียนสอนคิดนะครับกับโรงเรียนต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่ นะจะใช้ พื้นที่ตรงนี้นะครับทำงานร่วมกับทางมูลนิธิมูฮัมหมัดียะห์ในการที่จะพัฒนาศักยภาพของเด็กๆนะตั้งแต่เด็กเล็กไปจนกระทั่งถึง เด็กชั้นประถมนะฮะ และก็ชั้นมัธยมนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่นี้นะก็มีโรงเรียนอยู่หลายแห่งนะครับทั้งเป็นของรัฐและก็เอกชนตรงนี้เนี่ย เราได้มีความร่วมมือกับทางผู้บริหารของโรงเรียน ส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์นะสอนให้เด็กๆเนี่ยเขาเป็นนักคิด นักพัฒนานวัตกรรม นะครับซึ่งมันจะมี มีกลเม็ดของมันอยู่ในการที่จะ ดำเนินการซึ่งงานในลักษณะอย่างนี้นะครับทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเราทำงาน กันมาตลอด ยี่สิบ ปี นะครับแล้วก็เราร่วมกับทางภาคอุตสาหกรรมมีโรงงานอุตสาหกรรมมาร่วมกับเราเนี่ยอยู่ประมาณเกือบแปดร้อยโรง นะครับมี พวก เอส เอ็ม อี Startup ทั้งหลายเนี่ยที่มาร่วมกับเราเนี่ยอยู่ประมาณพันรายเพราะฉะนั้นเรามีเครือข่าย ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์นะเรามีศูนย์ ทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยนะครับอยู่ที่เชียงใหม่ซึ่งจะกำลังเราอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาแพลตฟอร์ม ที่เราเรียกกันว่า ฮาลาลบล็อกเชน นะครับเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นงานเราเห็นอยู่ในศูนย์เล็กๆขนาดนี้แต่เรามี network มีเครือข่ายนะครับในอนาคตเราก็มีแผนที่จะทำงาน ร่วมกับทางศูนย์วิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งอยู่ที่แก่งคอยสระบุรี นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ตรงด้านนี้นะครับมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับกรุงเทพ เราก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยแวะเวียนกันเข้ามาปฏิบัติงานนะในอาคารมูลนิธิเราจะมีห้องปฏิบัติการเล็กๆนะครับแล้วก็มีแนวคิดในการที่จะขยายงาน ห้องปฏิบัติการและก็งานทางด้านงานวิจัย นะฮะคิดว่าในอนาคตของมหาวิทยาลัยการที่เราจะทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยอย่างเดียวโดยที่จะไม่ร่วมกับชุมชนโดยจะไม่ร่วมกับหน่วยราชการและก็ภาคเอกชนที่อยู่ข้างนอกเนี่ย นะครับ จะเป็นไปได้ยากนะฮะ รูปโฉมการบริหารจัดการของมหาวิทยาลัยในอนาคตอันใกล้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลังยุคโควิดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้วครับนะฮะและมันมีเรื่องของ disruptive technology เข้ามามีเรื่องของ ดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็จะต้องปรับให้ชุมชนเนี่ย เขาคุ้นชินกับเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาอยู่ในพื้นที่นี้ นะในที่สุดเราก็จะมาสร้างสิ่งที่เราเรียกกันว่าสิ่งแวดล้อม Ecosystem ระบบสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับให้เกิดขึ้นในพื้นที่ นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ย นะครับ มีคนมาถามว่าเราจะพัฒนาเรื่องของศูนย์เรียนรู้เนี่ยอย่างไร นะครับในกรณีของการทำงานร่วมกับเด็กๆนะฮะวิธีทำงานที่ในต่างประเทศเขาทำเลยก็คือให้เด็กเนี่ยเขาพัฒนาศักยภาพของตัวเขาเองคือเขามีศักยภาพอยู่ละเพียงแต่เขาขาดโอกาสนะครับแล้วก็ผ่าน ขาดการชี้แนะเราก็จะเข้ามาทำงานร่วมกับเขาในลักษณะนี้มาเติมเต็มในส่วนที่เขาขาด นะครับอันนี้ก็เป็น แนวคิดและก็แนวทางในการ ดำเนินการของเราในพื้นที่แห่งนี้ครับ